มานานแล้วพี่ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาชมสวนอาจารย์อีกครั้งหนึ่งมาเรื่องส้มโอ พันธุ์อะไรนะอาจารย์
แดงบางนารา
อ๋อเนี่ยลูกสวยๆเนี่ยนะคะ
ครับ
โอ้โหอาจารย์ได้มันเป็นมายังไงมันถึงได้คำว่าแดงบางนารา
ก็เป็นไออำเภอของเขากำเนิดที่นี่ เลยแล้วก็เราไม่อยากเอาของเขามาโดยที่มาตั้งชื่อเอง ให้ของบางนารานาราธิวาสเขา เพราะเขาไม่นิยมเท่าไหร่ตอนนั้น ตอนนี้พอมันปลูกแล้วกินแล้วได้ผลแล้ว มันก็ดังแล้วก็ดีหวานกรอบเป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปครับ
ค่ะ แล้วก็ลักษณะเด่นมันคืออะไรอาจารย์ที่มันไม่เหมือนใคร
โอ้โหจุกนี่ครับจุ
ไหนขอดูนะอาจารย์
กนี่ครับ จุกไม่เหมือนใครเห็นไหมเนี่ย
อ๋ออาจารย์หมุนจุกอ๋อเป็นพิเศษของเขา
เป็นเศษของเขา
เหมือนส้มจุกส้มจุกยักษ์
สมยักษ์ใจนี้เป็นแฉกนะครับ 1 2 3 4 5 6แฉก
ค่ะ ไหนขอดูอีกทีดิอาจารย์หมุนอีกทีอ๋อค่ะเป็นแฉกอย่างนี้เนาะ
นะครับ ครับ
ค่ะ
แล้วตูดกระบอม
อ๋อนี่พันธุ์พิเศษเขา
ครับ
ค่ะแล้วก็อาจารย์คะแล้วน้ำหนัก
ตัวลูกนี้2 กิโลครับ
โอ้โหนี่มันลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะอาจารย์
ครับ
แสดงว่าเปลือกบางสิ
ครับหน้าเปลือกบางมากรสชาติดี
เดี๋ยวต้องผ่าให้ดูแล้วล่ะ
ผ่าให้
โอ้อาจารย์มันเปลือกบางอ่ะอาจารย์
บางครับเปลือกบางมาก
แล้วก็
และเป็นสีชมพูที่ไม่เหมือนใครอ่ะ
ค่ะแล้วก็กลีบใหญ่ด้วยเนาะ
ดูกลีบครับเนี่ยดู
ร่องกลีบนี่โอ้โหใหญ่นะ
เห็นไหม ลองกลีบ ฮะใหญ่ดก
ใหญ่อืม
คุณจะไว้มากนะได้ลูกนะ
ค่ะ
เพราะมันจะลูกเล็ก
ค่ะถ้าอยากได้ลูกใหญ่ก็ให้มันน้อยลงหน่อย
ให้น้อย
ให้เด็ดทิ้งบ้าง
ครับ
อย่าไปเลี้ยงไว้เยอะ
อย่าปล่อยให้ เนี่ย
อ๋อค่ะโอ้อาจารย์สวยสวยมากโอ้โหอาจารย์เนื้อไม่ต้องกลัวสีไม่ต้องห่วงแน่นแล้วนิ่มเนาะค่ะความหวานนี่พอดีนะอร่อยคือไม่มันเปรี้ยวไม่มีเปรี้ยวเท่าไหร่จะหวานลูกใหญ่มากอาจารย์เนื้อสวยแล้วก็นิ่มฉ่ำน้ำอันนี้เรียกแดงบางนาราสมชื่อเขาที่มีชื่อเสียงมานานได้มาปลูกที่สวนสุวรรณีปรางทอง วันนี้อาจารย์วิเชียรได้ แกะให้ชิม แล้วก็ให้ชม สวนส้มโอ ก็หมายถึงว่าต้นของอาจารย์นี่ ที่สวนนี่พร้อมแล้วเนาะ
พอเริ่มแต่ออกไม่มากอย่างคุณถ้าไปปลูกถ้าออกมากแล้วคุณจะไปหลงมันนะออกมากๆลูกร่วงหมดแล้วก็ปีแรกอะ เอาไว้แค่ลูกสองลูกพอปีแรก
อ๋อ กี่ปีถึงจะให้ผล
ที่ผมปลูกเนี่ยนับเดือนอยู่ สองปีกี่8-9 เดือน
อ๋อเหรอคะ
คิดจะ 3 ปีก็แล้วกัน
ค่ะ แล้วก็ไอ้ราคานี่เขาว่าสวยงามใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดที่ก่อนคนไม่เชื่อถือ
เขาเรียกว่าร้อยกว่ากว่า
โอ้กว่าครับ
กว่า
ถ้าถึงคนกินกว่า
กว่านะ
ครับ
อ๋อแต่ไม่บอกเนาะ
ระดับสองนะผมว่านะลูกใหญ่ๆนะครับ
เออ ค่ะแต่ที่สวนอาจารย์ก็มีขายนะ
มีแต่มันไม่มากเลยโดยมากผมไม่ชอบขาย ใหม่ๆอยากแจกให้ ลูกค้าผม
อ๋อ
แล้วเขาจะไปบอกต่อกันเอง
ปลูกยากไหมคะ
ปลูกไม่ยากแต่เข้าใจแล้วปลูกไม่ยากแค่ที่เขาบ่นมาปลูกยากคือเขาไม่เข้าใจเขาไม่ถามเขาทำตามใจของเขาเองครับ
อ๋อค่ะก็หมายถึงว่ากี่ปีอะไม่ยากนี่กี่ปี
เอาให้ทิ้งทวนเลย3 ปี
อ๋อค่ะ3 ปี 3 ปีนี่ให้ลูกแล้วนะอาจารย์
ครับถ้าคุณจะเอาพิเศษเร็วกว่าลูกโตกว่าสมบูรณ์กว่า คุณอย่าลืมถ่ายไปที่ต้นหน่อยไอ้สามรากนั่นคือเสริมรากครับ
อ๋อ
คุณถ่ายไปใกล้ๆจะว่าลูกค้าจะได้
ค่ะ
หายงงนะครับ
อ
คือเสริมรากมันจะโตเท่ากับรากมันจะโตเข้าต้นครับ
ืม อืมเนี่ยนะคะ
มันเหมาะแก่การ เลี้ยงต้นเวลาหน้าแล้งครับ
อ๋อ
อย่าลืมนะ
อาจารย์ใช้ ต้นพันธุ์อะไรอะพันธุ์ที่ว่ามาเสริมรากอะ
ส้มโอนะครับพันธุ์ส้มโอเหมือนกันแต่ไปเอาส้มอื่นมาสวมได้เหมือนกันแต่รสชาติจะเปลี่ยนแปลงครับ
อ๋อเป็นส้มโอพันธุ์อะไรอะที่อาจารย์ใช้
ถ้าจะเอาของมันจริงๆก็นะครับเป็นส้มโอน้ำกร่อยดีที่สุด
อ๋อน้ำกร่อยเหมือนกันเนาะ
น้ำกร่อยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
อ๋อดีที่สุดนะ
ครับครับ
ค่ะ คือหมายถึงว่า ไม่มีปัญหาปลูกง่ายเหมือนส้มโอทั่วไป
ครับ
เพราะว่าอาจารย์ใช้ ปลูกจากต้นตอเสียบยอด
ใช่ครับ มันดีอยู่อย่างคือการเสียบยอดนี่รสชาติมันไม่เปลี่ยนแปลงครับ
อ๋อ
ได้สายพันธุ์แท้มา
อ๋อสายพันธุ์ไม่เปลี่ยนแปลงสายพันธุ์นิ่งกว่า
ครับนิ่งกว่า
แล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ มันอะไรอะ
ต้นเตี้ย
อ๋อ
คือมันโตแล้วเราตัดมันจะแหย่ออกข้างอย่างที่คุณเห็นเนี่ย
ค่ะ
ต้นไม่เคยถึงเนี่ยแค่นี้แล้วคุณมันก็ออกลูกแล้วเห็นไหมครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ทำให้คุณสามารถเดินเก็บได้
อ๋อ
ไม่ต้องไปต้องขึ้นปีนปาน
อ๋อ
หรือว่ามันโตหน่อยแล้วก็ตัดยอดตัดยอดแล้วก็แต่งทรงพุ่มให้สวยให้ลอดล่างได้ครับ
สวนอาจารย์นี่มี ไม้เด่น ไม้แปลก
แต่จะมีมากคงไม่มีเพราะผมชอบทำกิ่งพันธุ์นะ
อ๋อ ชอบ อันให้คนได้แพร่หลายให้คนได้ไปปลูกกันนะคะ
ครับเยอะๆทำอะไรหลายๆอย่างหลายๆพันครับ
ก็ ค่ะ อย่างนี้ก็ต้องเชิญลูกค้านะคะ ถ้าใครสนใจปลูกก็เอามาแบ่งปันกันมั่ง
ครับ
แชร์ประสบการณ์ว่าใครปลูกได้ยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ
ครับครับ
ค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะในการมาเยี่ยมชม
สวัสดีครับ